สวัสดีพี่น้องที่รักทุกท่าน พบกับรายการวันอาทิตย์คิดถึงพระ อยู่กับผม บราเดอร์ เปโตรวสันต์นิยมธรรม ในวันอาทิตย์ที่ 3 เทศกาลธรรมดา วันนี้พระวาจาของพระเป็นเจ้าจากพระวสารนักบุญลูกา พี่น้องที่รักครับ วันนี้พระวสารที่เราได้ฟัง เริ่มต้นด้วยคำพูดของนักบุญลูกาที่บอกว่าได้ตั้งใจเรียบเรียงเรื่องราวทุกอย่างอย่างละเอียด เพื่อให้เรารู้ว่าคำสอนของพระเป็นเจ้าที่เราเชื่อนั้นมั่นคงและเป็นความจริง จากนั้นในบทที่ 4 พระเยซูเสด็จกลับไปยังแคว้นกาลิลี และเริ่มต้นพันธกิจของพระองค์ พระองค์เข้าไปในศาลธรรมที่นาซาเรต ซึ่งเป็นบ้านเกิดของพระเยซูเจ้าเอง และอ่านพระคัมภีร์ตอนหนึ่ง จากหนังสือประกาศกอิสยาห์ แล้วพระองค์ตรัสว่า วันนี้พระคัมภีร์ตอนนี้ที่ท่านได้ยินกับหูอยู่นี้เป็นความจริงแล้ว พี่น้องที่รัก นักบุญลูกาบอกว่าเขาตั้งใจเขียนพระวสารขึ้นมา ให้เรามั่นใจว่าคำสอนของพระเยซูเจ้าเป็นความจริงที่เราได้เชื่อ พี่น้องครับ พระวาจาของพระเจ้าไม่ใช่แค่เรื่องเล่าในอดีต หรือคำพูดที่ไม่มีผลอะไรในชีวิต แต่เป็นแสงสว่างที่ชี้ทางให้เราเดิน พี่น้องครับ ลองถามตัวเองว่าเราใช้ชีวิตตามพระวาจาของพระเป็นเจ้ามากน้อยเพียงใด เราฟังพระวาจาแค่วันอาทิตย์ หรือพยายามนำไปใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆ พี่น้องครับ ตอนที่พระเยซูเจ้าอ่านหนังสือประกาศกอิสยาห์ พระองค์ทรงประกาศว่า พระเจ้าส่งพระองค์มาเพื่อปลดปล่อยผู้ถูกจองจำ เยียวยาผู้บาดเจ็บ และนำความหวังมาสู่คนยากจน สิ่งสำคัญคือพระเยซูเจ้าตรัสว่า วันนี้พระวาจานี้เป็นความจริงแล้ว คำว่าวันนี้ไม่ใช่แค่วันในอดีตเมื่อ 2,000 ปีที่ผ่านมาแล้ว แต่หมายถึงทุกๆเวลาที่เรายอมให้พระเจ้าทำงานในชีวิตของเรา เวลาที่เราฟังพระวาจา เราฟังด้วยใจที่เปิดรับ เวลาที่เรายอมให้พระวาจานั้นเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา พี่น้องลองคิดดูนะครับว่า ในชีวิตของเรามีวันนี้ที่เราได้ให้พระเจ้าทำงานบ้างหรือเปล่า หรือเรายังผลัดวันปิดใจ ปล่อยให้พระวาจาแค่ผ่านหูเราไปเฉยๆ พี่น้องที่รัก พระเยซูทรงเริ่มต้นพันธกิจของพระองค์ด้วยการประกาศข่าวดี และเยียวยาผู้ที่กำลังตกทุกข์ได้ยาก เราเองในฐานะศิษย์ของพระเยซูเจ้าก็ได้รับเรียกให้ทำเช่นเดียวกัน ในการประกาศ อาจไม่ใช่แค่การพูดเทศเหมือนในวัด แต่คือการดำเนินชีวิตเป็นประจักษ์พยานถึงความรักและความเมตตาของพระเป็นเจ้า การเยียวยาก็เช่นเดียวกัน อาจเป็นเพียงการยื่นมือช่วยเหลือคนที่ยากลำบาก หรือแค่รับฟังคนที่กำลังมีความทุกข์มีความกังวลในจิตใจ เราถูกเรียกให้เป็นพระหัตถ์ของพระองค์ในโลกนี้ แต่คำถามคือเราทำหน้าที่เหล่านี้แล้วหรือยัง พี่น้องที่รักขอให้พระวาจาของพระเป็นเจ้า ไม่ได้เป็นเพียงแค่คำพูดที่เขียนไว้ในพระคัมภีร์เท่านั้น แต่เป็นคำพูดที่มีชีวิต เป็นกำลัง และสำเร็จในชีวิตของเราทุกคน คำถามที่อยากจะฝากไว้ให้พี่น้องที่รักทุกท่านว่า เราให้พระวาจามีบทบาทในชีวิตของเรามากน้อยแค่ไหน และเราแบ่งปันข่าวดีให้กับคนอื่นอย่างไร ขอให้วันนี้เป็นวันที่พระเจ้าทรงทำงานในชีวิตของเราจริงๆ และเราก็กลายเป็นเครื่องมือของพระองค์ในการประกาศและเยียวยาโลกนี้ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องที่รักทุกท่าน อาเมน ขอขอบคุณผู้ที่มีน้ำใจดีทุกท่านที่คอยสนับสนุนบ้านเณรแสงธรรมของเรา และคอยสนับสนุนกระแสเรียกสามเณรทุกๆคน ขอพระเจ้าประทานพรอนุดมมาอย่างทุกท่าน พบกับรายการวันอาทิตย์คิดถึงพระใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ